กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับNungDoTVกับ LIMBO part ที่สี่กันแล้วนะครับวันนี้ ปวดหัวต้องใช้หมองจัดๆเลยเกมแบบนี้ เราไปต่อเลยแล้วกันเราไม่พูดมากทำเพลงอะไรวะพูดมากทำเพลงไปกันต่อเลยนะครับหลังจากเมื่อวานที่เราตายกันบ่อยมาก ซึ่งเนื่องจากปัญหาขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับอันนี้อะไรอ่ะ ด้านกล่อง เฮ้ย ได้ขนาดนี้เลยอยู่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องทับกูตายทำไงอ่ะ แล้วผมควรทำยังไงวะ เนี่ยผมไปเอาจะเอากล่องนั้นยังไงวะ ผมจะเอากล่องยังไงวะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะยกแรงโน้มถ่วงนะฮะ มันทำให้โน้มแรงโน้มถ่วงทุกอย่างเคลื่อนที่ขึ้นไปในที่สูงได้นะฮะงัดมันเกาะไม่ทันนะ ดึงมานี่ดิ เหยียบ นี่เอ้ยจะปกโปโดดโปเด เดโปเดเกเดเกเดโปโดไปหล่นทับหัวกูซะ ผมต้องเอากล่องนี้ขึ้นไปข้างบนให้ได้ใช่ไหม ถ้าเอากล่องหนึ่งวางไว้ตรงนี้ล่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็รอหมดเวลาแล้วก็ดัน ดันนี้ เออให้มันตผมว่าเราต้องเอากล่องข้างบนมาไว้ ให้ได้ครับ เนี่ยเนี่ยนะเราต้องเอานี้มาไว้ข้างบนกล่องนี้อีกทีให้ได้ครับ เอ้ยจะโอ้ยเดโปเกเดโวเลยทีเดียวไม่ได้วะ <laughs> ดันเข้ามาให้ใกล้ที่สุดนะฮะ ข้ามไป รอดัน นี่ไง เป็นไงล่ะจีเนียสไหมผมต้องค่อยๆดันนะทีเนี้ย อืม ค่อยๆดัน ได้ไหมวะใช่ไหมเนี่ย น่าจะ ขอให้มันใช่แล้วกันครับ ดึงออกมาหน่อย เออ เออ ไม่ใช่เหรอ อืม เราจะขึ้นไปกล่อง ขึ้นไปบนกล่องยังไงให้ทันนะ เออ เราขึ้นไปทันแต่เราก็ตายอยู่ดีป่ะวะ เฮ้ยอาจจะมันอาจจะเกี่ยวกับอันนี้ก็ได้นะทุกคน นี่นี่นี่เนี่ยมันจะไหลลงมา รีบวิ่งก่อนดิ รออะไรอ่ะดันดันอ้าวโอ้ไม่ใช่เหยียบสิ ไม่ใช่ดันกล่องขึ้นไปเราต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนให้ได้ก่อน ที่ เครื่องจับเวลานี้จะทำงานนะครับ เพื่อที่เราจะได้ห้ามไว้ไม่ให้มันตกลงมาถูกไหมเออ genius จี genius จัดๆเลยอืมสุดยอดไปดิไม่มีใครคิดได้ขนาดนี้โอ้โหดูมันจะขึ้นเลยหัวผมไปครับ แล้วผมก็ดักรอตรงนี้เพื่อจะดันกล่องดันกล่องไม่ให้มันล้มไม่ให้มันหล่นลงไปข้างล่างไม่ให้มันหล่นลงไปข้างล่างได้ แค่นี้เองล่ะ มียากกว่านี้ไหม มียากกว่านี้ไหม อย่าเรียกร้องมากเดี๋ยวตายอีก ข้างบนนี้ก็จะมีบันไดนะครับ ซึ่ง ดึงลงไปข้างล่างได้อย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วไปไหนต่อ ข้างบนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วเหรอ ลงไปข้างล่างได้อะไรอ่ะ อ๋อตรงนี้เลยเนาะ อ่ะลอง ลองเหยียบ แล้วข้างบนมีอะไรครับ อ๋อประตูก็จะเปิด ประตูตรงนี้ก็จะเปิด ถ้าเหยียบข้างล่างประตูตรงนี้ก็จะเปิดผมจะเอากล่องขึ้นมายังไงอะ ให้ขึ้นไปข้างบนได้ เอากล่องขึ้นมาสองกล่อง เพื่อจะสูงขึ้น <laughs> เพื่อจะสูงขึ้น อืม ดูซิดูซิว่าทำอะไรได้อีกนะครับ มันสามารถเอากล่องขึ้นมาข้างบนได้หรือเปล่า นั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจ อ้าวแล้วใครจะไปเหยียบอ่ะ อ่าผมก็ได้อ่ะ เหยียบแล้วมันไม่ทันนะนะ ทันไหมทันไหม ทวนว่าทันไหม หรือเหยียบแล้วกล่องตรงนี้มันจะขึ้นไปด้วยวะ อาจจะเป็นไปได้ว่าตรงนี้ก็ยกขึ้นด้วยเหมือนกัน ถ้ายกขึ้นด้วยเหมือนกันเราก็อาจจะ ยกมันขึ้นไปได้ ให้มันลอยแล้วเราก็ดึงมันขึ้นไปได้นะครับ ลองลองดูลองดู อืมโบะ ระหว่างนี้เราก็รีบวิ่งขึ้นไป รีบวิ่งขึ้นไประวังกล่องมันกำลังร่วงลงมา เราก็รีบวิ่งขึ้นไปเพื่อจะไปดึงกล่องตรงนี้ถ้ามันเป็นตามแผนผมนะฮะทุกคนนั่นไง นั่นไงมันตามไปตามแผนของคนฉลาดเอออุ้ย เกือบตกทับหัว ทีนี้เราก็ต้องขึ้นไปอยู่บนกล่อง ระหว่างที่มันกำลังลอยขึ้นไปเพื่อกระโดดขึ้นไป โอเคเก็ตละ ทุกคนจงเข้าใจว่าเกมนี้มันสร้างมาเพื่อผมว่ะไขปริศนา มันสร้างมาเพื่อผมผมไม่ตายสักครั้งนะเนี่ย หยอกหยอกหยอกเล่นคิดไปคิดมา หยอกหยอก ป่ะ เอาคือ อุ้ยไม่ตายนึกว่าตายซะแล้วหัวโขก แต่เราไม่ตายเราได้ไปต่อ LIMBO น้อย LIMBO น้อยต้องเดินไปทำอะไรต่อหรือเปล่า part ที่แล้วเราเห็นผู้หญิงนะครับจำได้ไหม มีผู้หญิงนั่งอยู่นะครับไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังไงนะฮะแต่ตอนนี้เรามาไขปริศนาก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีโซ่มี นี่ให้กดเป็นลิฟต์ อ้าว แล้วขึ้นยังไงอ่ะ อึ๊บนี่ นี่ไง เหมือนข้างบนจะมีปืนนะทุกคน จะมีปืนอยู่ข้างบนเหมือนเราต้องเกาะ ขึ้นไป เพื่อที่จะไปโดนปืนให้ปืนมันยิงเชือกครับ เอ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันซะแล้วปาได้กล่องแล้วทำอะไรต่อครับกล่องนี้เอาไว้ทำอะไรต่อหรือเปล่า พกไปด้วยอ๋ออ๋ออ๋อเอาไว้ลองปืนตรงนี้นี่เองเกือบแล้วกูตรงนี้มันมีช่องอ่ะ อ๋อช่องรอยปืนยิง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่างเฟี้ยวกล่อง <laughs> กล่องลอยขึ้นมาข้างบนด้วย อ้าวแล้วเราจะลงมาข้างล่างยังไง เราต้องกดให้ตรงจังหวะ ตรงนี้หรือเปล่าวะที่ปีนเนี่ย ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่มันก็คือตรงนี้นี่เองที่เราต้องใช้ปีนไม่งั้นเราขึ้นไปไม่ได้ เออเอาไว้ใช้ตรงนี้หรือเปล่าเพื่อเกาะบันได ปีนลงไป เออเอา เหมือนมันจะกลับหัวอย่างนี้อยู่นะ จะปีนได้หรือเปล่า ปีนได้หรือเปล่าก่อน เหมือนเดิม แล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเป็นเสียงนก เสียงนกทุกคน คือกล่องมันต้องใช้สองใบอะแต่ว่าอันนี้มันมีอันเดียวหรือว่าเราต้องมีไปเอาอีกอันหนึ่งวะเดี๋ยวเราขอไปดูก่อน ต้องไปเช็คทุกซอกทุกมุมเพราะว่ามันเหมือนต้องใช้กล่องสองใบนะทุกคน ว้าว ตัวขาดไปดิ แล้วมันมันเกิดตรงนี้เลยวะ ข้างล่างมันเกาะได้ทุกคน เกาะไปไหนอะ มีอะไรให้เหยียบ เฉยปลดล็อก <laughs> เหยียบมาได้อะไรวะเนี่ย ทุกคนหรือว่าข้างบนนี้มันขึ้นได้วะ แล้วถ้าเรากล่องมาไว้ตรงเนี้ย เออ ทุกคนว่าตรงนี้มันทำอะไรได้ไหมครับ ผมว่ามันไปได้ทุกคน ลองดิ ลองดิ ผมว่ามันไปได้วะเพราะว่ามันมีทางข้างหลังอ่ะ มันอาจจะไปได้ก็เป็นได้นะครับทุกคน เกาะได้ไหม ได้ นี่ไง ข้างหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ไง แต่เราจะขึ้นไปเอายังไงอะดิ อ๋ออ๋อโอเค โอเค เกือบแล้ว เกือบแล้ว ผมว่าใช่ เอ้ย เกือบแล้วกู นี่ ทุกคน <laughs> เขาเรียกว่าเลี้ยงเลี้ยงลูกก่อน ค่อยๆมา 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 จะถึงไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย นิดเดียว โอ้ย อะไรวะ นี่แหละของจริง ของจริง ของจริง ของจริงมันอยู่ตรง โอ้ย มันโดดขึ้นไปไม่ได้หรอวะ เฮ้ย มันยังได้ เฮ้ย เอ้ย ไปเลยลูก ไปเลยลูก อ้าว แล้วไปไงอะทีเนี้ย แล้วเราจะมาเอาไงอะ ได้เป็นงานทุกคนผมลองลองลองดูก่อน เอาออกมาได้แล้วเราจะไปทำอะไรได้ต่อ หรือไม่แน่เราจะเดินขึ้นข้างบนได้ แบบ ดิจิตอลอ่ะ เนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย อาจจะไม่ใช่มีแค่กล่อง เอ้ยไม่ใช่มีแค่ทางซ้ายที่ทางขวาที่ไปได้ทางซ้ายเราอาจจะไปได้ก็ไปได้ เพราะเราไม่เคยเดินไป ถูกไหมครับทุกคน และนี่อาจจะเป็นนี่ไง แม่ ว่าแต่มันช่างเหมาะเจาะขนาดนี้เราครับผมเลยผม กว่าจะรู้ได้ว่าข้างขวาก็ข้างซ้ายก็มีกล่อง <laughs> ลากไว้ทั้งสองอันเลย มัวไปคิดอะไรตั้งนาน ไป ขึ้นไป อือหือ ในที่สุดว่ะในที่สุดว่ะทุกคน วันนี้ผมก็ผ่านด่านนี้ไปได้ มีเสียงนกมีเสียงนก มีเสียงนกดังมาก เสียงนกดังมากเฮ้ยผม เบื่อแล้วนะกำลังโน้มถ่วงโอ้โห อันนี้แม่เหล็ก เกาะไว้แล้ว ปิด เออ มีเวลาไหมเนี่ย เอาเอาขึ้นไม่ได้ปะ <laughs> เอา อะไรวะเนี่ย เออ ก็ขึ้นได้นี่นะ เชือกข้างบนทำอะไรได้ครับอันนี้เป็นเชือกเหรอ อ้าว เราต้องเอากล่องนี้ลงมาแต่ว่าเอากล่องนี้อยู่ข้างบนเหมือนเดิมใช่ไหม อ่าซึ่งสองอันนี้มันทำหน้าที่เดียวกันก็คือดึงกล่องเหล็กข้างบนเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ อ่าแล้วเชือกนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอผมอยากรู้จังแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอากล่องนี้ลงมา อืมซึ่งถ้าดูแล้วฝั่งขวาเนี่ยจะตก ที่หลัง นะครับ ดูนะทุกคนดูนะ ฝั่งขวานี่จะตกช้ากว่า อ่าฝั่งซ้ายจะตก เร็วกว่า มันเดินระยะระยะทางที่เดินมาถึงเนี่ยมันไกลมากเลยนะ เฮ้ย ได้แล้วนี่ เอาผมทำได้ไงวะ อ้าวผมทำได้ไงไม่รู้อ่ะทุกคน ผมทำได้ <laughs> ไปย้อนดูแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมผ่านมาได้ไงเนี่ยผมลองมั่วๆได้เฉยเลย <laughs> แรงโน้มถ่วงอีกแล้วครับท่าน อ้าว ใครจะไปรู้ว่ามันเดินตรงนั้นไม่ได้หรอวะ เอาวะ มันเกาะไม่ทัน นี่ไงนี่ไงทุกคนมันจะทำให้ผมเราเกาะไม่ทันแต่ว่าเมื่อกี้โอเคผมรู้แล้วเทคนิคแล้วเทคนิคแล้ว เทคนิคมันก็คือต้องกะระยะระหว่างทางมันที่มันจะมาถึง ซึ่งผมเล็งไว้ตรงนี้ลองดูซิว่าจะทันไหมทันไหมทันไหมล่ะอย่างเงี้ยทันไหมล่ะเอ้ย โห เออ เราก็ลืมดูไง เอ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะเกือบตายแล้วไหมล่ะรอบนี้เป็น รอบที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิมเยอะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมอมาปิดทางไอ้เวรเอ้ย มันไวจัดเลยทุกคน มันไวเกินไป เออ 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 หนึ่งสองไป เฮ้ย เกาะเชือกเออเออเออใจหายใจหายใจหายวาบเลย ไปทางนี้เหรอโอเค <laughs> หลอนน่ะไม่รู้จะเดินไปทางไหนก่อนนะฮะ เออแรงโน้มถ่วง เฮ้ย มีกล่อง เฮ้ยมันมีเวลาจับด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเวลาจับ มานี่เร็ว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  เร็วเร็ว โอ้โหไม่ทัน รอบนี้เราไม่สู้ ดันกล่องดันกล่องไปก่อนดันกล่องให้ไปไกลๆ เอาใหม่ เออ เนื้อ ถ้าดูแล้วไม่ทันเรากลับไปกดใหม่ กลับไปกดใหม่ นี่เราไม่เสียเวลาดันละ เดินไปโดดโดด เสียเวลาโดดแทนนะตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่แต่ไม่เฮ้ยไม่ตายเว้ย เอ้ยเอ้ยยังไวยังไหวตัวทันด้วย อืม มาดิ อะ อะไรวะเนี่ย อุ้ย มันต้องไปกดปล่อยแม่เหล็กอะ แล้วโดดลงไปเลยอะ โอ้โห ไม่ทันอ่ะ ไม่หยุดทำไมอ่ะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เอาไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เออโอ้โห มีอะไรอีกอะข้างหน้าขอดูก่อน ปืนอีกแล้วครับ ตายกูตาย นี่ไง มีอะไรอีกปะเนี่ย มีอะไรอีกปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมนับวันมันยิ่งยากวะ เออไม่ทันนิดเดียวโอ้โหคลิปนี้แม่งไม่มีความบันเทิงเลย เหมือนเดิมเลย โอ้โห ทุกคนขออภัยด้วยนะครับถ้าคลิปไม่สนุกนะครับ เอ้ยเอ้ยมาดิวะ ข้างบนเหมือนจะ มีอะไรสักอย่างผมลองขึ้นไปดูดิ เอ้า เอามันเป็นไฟฟ้าเหรอ แสดงว่าเราต้องรีบเดินไป อ้าวตายโอ้ ไม่ทันน่ะ เฮ้ย อย่างเซียน แล้วผ่านเฉย อะไรครับเนี่ย นี่คือผ่านแล้วใช่ไหม ลิปโป้ได้ LIMBO ได้กระเด็นกระดอน มาอยู่ในทุ่งหญ้าสาลีซึ่งซึ่งมีขาวดำเป็นสีประกอบ น้องน้องได้หลุดพ้นแล้วหรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะจบแล้วอะ น้องได้นอนครับโอ้โหพักผ่อนอย่างสบายใจ แม่ ช่างเป็นฉากที่ซึ้งเหลือเกิน ไม่เกี่ยวอะไรเลย น้องตื่นขึ้นมาครับน้องยังไม่ตายนะฮะ น้องยังลืมตาอยู่ลุกขึ้นมาครับ น้องดูผ่อนคลายแล้วตอนนี้แสงแดด ได้ผ่านส่อง ส่องผ่านอ้าวยังไม่จบกูยังต้องเล่น <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ ปะ ไม่จบก็ไปต่อสิรอต้องรออะไรล่ะ แต่เหมือนน้องได้หลุดพ้นออกมาจากห้วงมิติเวลานะครับเอ้ยตอนนี้กระโดดไม่ได้นะผมกระโดดไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้ผมกระโดดไม่ได้แล้วเฮ้ย หญิงสาว นี่ผมเดินไม่ได้นะทุกคนมันหยุดแล้วนะครับ หญิงสาวที่เราเจอในนิมิตใช่หรือเปล่า น้องได้มาหาแฟนหรือเปล่าครับ LIMBO LIMBO ได้มาเจอแฟนหรือเปล่าครับ อ้าว อ้าว end credit ขึ้น <laughs> end credit อะไรเครดิตเกมขึ้นแล้วทุกคน ก็นะครับมันเป็น เกมที่เราต้องอาจจะต้องตีความเอาเองว่ามันคือยังไงเนื้อเรื่องมันประมาณไหนแต่ว่าเราสุดท้ายเราก็รู้ว่าน้องตามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ เราเจอในนิมิตก่อนจะจบนะครับ ผมไม่รู้เป็นนิมิตหรือเปล่าแต่เรียกเป็นนิมิตละกันเพราะว่าน้องเห็นแค่ภาพมาตอนที่ปรสิตชัยหัว นะครับอาจจะเป็นส่วนลึกในสมองที่น้องคิดออกมาได้ว่าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ก็เป็นได้และสุดท้ายน้องก็ได้เจอ ผู้หญิงคนนี้ที่น้องตามหาอยู่นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับของเกมเกมนี้เราก็เล่นจบไปอีกหนึ่งเกมนะครับผม โอ้โหแต่ว่า puzzle ยากจริงนะหลังๆเนี่ยเริ่มแบบตึงละเริ่มตึงหัว ไม่รู้คนดูจะเป็นยังไงแต่ว่าผมตึงนะฮะ ตึงไม่ตึงก็บอกกันได้ข้างล่างนะครับช่วยกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกด สั่นกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามชม NungDoTV ก่อนใครเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจกด follow แฟนเพจ NungDoTV ทาง Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากลากันไปก่อนครับจบแล้วครับผม End Game The End ขึ้นแล้วนะฮะ โอเค เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรซีรีส์เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรแนวเกมจะไปในทางทิศทางใดก็ขอให้ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ ครับผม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  ไม่มีไม่มีเพลงแล้วคลิปนี้มีทำไมเพลงไม่ใส่แล้ว กดออก
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา